ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ สมาชิกในกลุ่มรูบิกมือใหม่ทุกท่านนะ อี พี นี้ก็เป็นเรื่องของ ห้าคูณห้า นะครับ ต่อเนื่องกันมานะ Parity ที่สอง ก่อนที่จะไปเริ่มเล่น <laughs> นะครับ ก็มือใหม่อาจจะยากนิดนึงนะ Parity ชุดนี้ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ขอบเหลืออยู่สองขอบนี้ครับ นะ ห้าคูณห้า นะ ซึ่งมีแกนกลางอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสี่คู่เนี่ยครับ นะ หมุนยังไงก็ไม่ครบ <laughs> มันจะสลับกันครับ <coughs> ขาวกับ กับ กับเหลืองเนี่ยนะครับ เขียว เขียวเหลืองอยู่นี่ใช่ไหม อีกชิ้นอยู่ อยู่นี่ เขียวขาวนะ อันนี้เขียวขาวนะ เอ่อ สูตรนี้ครับ <coughs> ซึ่งจำเป็นต้องใช้ ตั้งแต่ ห้าคูณห้า ขึ้นไปครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบคูณสิบ <coughs> รวมทั้ง หกคูณหก นี้นะ นะครับ หกคูณหก ก็ ขอบอื่นครบแล้วนะครับ เหลือสองขอบเช่นกันกับ ห้าคูณห้า นะ เอ่อ มันจะมีสีคู่เดียวอยู่ตรงนี้ สลับกันใช่ไหม เนี่ย นะครับ <coughs> หมุนมาจะเต็ม แต่อีกคู่หนึ่งจะไม่เต็ม อันนี้ต้องหมุนย้อนใช่ไหม เนี่ย ให้ส้มเหลืองกับ กับเขียวส้มสลับ สลับชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เหมือนกับ ห้าคูณห้า แหละนะ เออ ใช้สูตรเดียวกันนะครับ Parity ชุดนี้นะ ก็ไม่ยากหรอกนะ ต้องฝึกครับ ถ้าจะเล่นใน ขนาดที่ มากขึ้นนะ นะครับ เพราะเทพจะทำไปเรื่อยๆนะ <laughs> เหมือนฝรั่งเขาทำ สิบสองคูณสิบสอง สิบสามคูณสิบสาม เนี่ย เดี๋ยวท่านจะได้ดูแหละนะ <laughs> เอาละ ก็จะค่อยๆไปนะครับ <coughs> Parity นี้จำเป็นนะ จำเป็นเพราะว่าต้องเอาไปใช้กับตัวที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นก็สูตรนี้นะครับ นะ ท่าน ตัวเล็กไปไหม <laughs> ลองดูนะ อธิบายนิดนึง L ใหญ่ L เล็กเนี่ยครับ ก็คือ L ใหญ่คือ คือแถวนี้ นะครับ แถวซ้าย L เล็กคือตรงนี้ R ใหญ่คือตรงนี้ครับ R เล็กคือตรงนี้นะ เออ เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ สูตรนี้เนี่ย ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ เวลาเล่นแก้ แก้คู่นี้ครับ ให้คู่มันอยู่ด้านบนนะ ด้าน ด้านหน้าเนี่ยคือตัวนี้ ด้านหลังคือตัวนี้นะครับ ให้คู่อยู่ด้านบนอย่างนี้ครับ นะ แล้วก็ให้สีคู่อยู่ด้าน ด้านซ้ายนะ ถ้า ถ้าอย่างนี้มันจะไม่เต็มนะ <laughs> นะครับ ถ้าสีคู่มาด้านขวาเนี่ย นะครับ ให้ ให้อยู่ด้านซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนตามนี้เลยนะครับ เอา เริ่มนะครับ L L นี่คือผอเทพให้เป็นขึ้นนะฝรั่งให้เป็นลงนะครับ <laughs> ข้อตกลงผอเทพใช้อย่างนี้ นะต้องขออภัยด้วยนะท่านท่านที่จำมานะครับเอา L L ก็คือสองอันนี้ขึ้นนะ วนตามสองครั้งครับ L L ขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ วนตามสองครั้งอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็หน้าสองครั้งหนึ่ง สอง L L อีกทีหนึ่งครับ <coughs> หน้าสองครั้งครับหนึ่งสอง ขวาสองชิ้นนี้ขึ้นครับ เสร็จแล้วก็ U สองครั้ง หนึ่งสอง สองขวาลงสองสองแถวขวาลงนะครับ R ใหญ่ R เล็กเนี่ย ลงแล้วก็บนบนตามสองครั้งครับ หนึ่งสองเสร็จแล้วก็ซ้ายสองแถวขึ้นสองครั้ง หนึ่งสองอ่าเต็มครับ เต็มนะ นะครับ แล้วแล้วเวลาจะจะฝึกเนี่ยครับก็หมุนอย่างนี้เลยครับมันจะได้ตัวเดิมนะลองดูนะครับ L U ทู L U ทู F ทู L F ทู R U ทู ขออภัยครับ <laughs> ขึ้นไม่ใช่ลง R U ทู R ลง U ทู แล้วก็ L สองครั้งอ่ามันจะได้สีคู่สลับกันใช่ไหมรูปนี้ของมันเป็น parity นะ แก้ก็ตัวเดิมนี่แหละนะครับอ่าหมุนนะ L U ทู L U ทู F ทู L F ทู R U ทู R ลง U ทู L ขึ้นสองครั้งเนี่ยครับเต็มนะโอเคนะ ง่ายๆครับก็ฝึกนะฝึกอันนี้ห้าคูณห้านี้ของโมยูครับมันลื่นดีเบา นะอันนี้ก็สั่งหกคูณหกพอเทปสั่งสั่งโมยูมาจะได้แบบนี้ <laughs> ฝืดมากนะครับฝืดมากก็เดี๋ยวจะสั่งใหม่นะครับ <laughs> สั่งเจ็ดคูณเจ็ด แปดคูณแปดอยู่นะเดี๋ยวว่ากันนะครับถามว่ายากไหมไม่ยากหรอกนะเก็บแกนเก็บอะไรเนี่ยนะครับท่านท่านต้องฝึกนะ <laughs> ท่านใดที่ชอบเล่นนะครับเอาละ เหมือนเดิมนะ จะแก้สามสีนี้ครับ สามชิ้นนี้เนี่ยให้ให้อยู่ด้านด้านซ้ายนะครับสามชิ้นนี้อยู่ด้านซ้ายตัวที่สลับกันนี่อยู่ด้านชิ้นเดียวนี่อยู่ด้านขวานะถ้าท่านหมุนอย่างนี้มันจะไม่เต็มนะ <laughs> ต้องให้อยู่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วสองแถวขวาขึ้นขอโทษสองแถวซ้ายก็คือเหมือนเดิมครับเนี่ยสองแถวซ้ายนี่แหละนะเอานะพร้อมนะครับ อ่า L L ขึ้น ยู ทู L L ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ยู ทู อีกครั้งหนึ่งครับ F ตามสองครั้งครับ หนึ่ง แหมครับ สอง <laughs> นะเสร็จแล้วก็ L ครับ ขึ้นครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ F สองครั้ง R ขึ้นครับ สองแถวขวาขึ้น เสร็จแล้วก็ ยู ทู อีกทีหนึ่ง สองแถวขวาลงครับ ยู ทู ครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับ เนี่ย ใช้ได้นะ เพราะฉะนั้น parity นี้จะเกิดขึ้นกับตั้งแต่ห้าคูณห้า สี่คูณสี่ก็มีแต่มันจะมันจะแก้คนละอย่างแต่มันจะง่ายกว่านะนะครับ ดังนั้นตั้งแต่ห้าคูณห้า หกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ด แปดคูณแปด parity ตรงนี้ต้องใช้ครับ อีกตัวหนึ่ง <coughs> นี่ก็จำเป็นนะครับนะแก้สี่คูณสี่ด้วยนะ ตัวนี้นะครับใช้ใช้ตั้งแต่สี่คูณสี่ขึ้นไปนะครับ ก็ผอเทพดูแล้ว สูตร parity ตัวนี้เนี่ยครับมันมันน่าจะคือยาวหมดแหละ ไปดูของฝรั่งเนี่ยนะ มีหมุนลูกหน้าหลัง อันนี้ก็คือดูแล้วมันจะจะง่ายกว่านะนะครับ มันมีหลายตัวแต่ว่าผอเทพให้ตัวนี้นะนะครับอลองลองหมุนดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ R เล็กเนี่ยครับ R เล็กคือเส้นที่เส้นที่สองเนี่ยครับ เส้นนี้อันนี้ R ใหญ่ใช่ไหม R เล็กพรามก็คือลงนะนะครับ ลงนะครับ เวลาหมุนลงก็หมุนหมุนลงหนึ่งครั้งเนี่ยเสร็จแล้วหมุนตัวนี้ขึ้นนะหมุนตามสองครั้งครับ L อย่างนี้คือลงนะผอเทพ L พรามเนี่ยคือเส้นนี้ครับ เส้นนี้ลงอ้าวเสร็จแล้วก็ F ตามสองครั้งหนึ่งสองอ่า L ขึ้น F ตามอีกสองครั้งครับ R ขึ้นสองครั้งหนึ่งสอง ยู ทู ครับ R ขึ้นหนึ่งครั้งครับ ยู ทู ครับ R ลงหนึ่งครั้ง ยู ทู เอฟ ทู หนึ่ง สอง R ขึ้นสองครั้ง แล้วก็ เอฟ ทู นะ เออ เนี่ยครับ มันจะเป็น parity แบบเหลืออยู่ขอบเดียวไม่เต็มครับ <laughs> มันมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าเนี่ยไอตัวกลางมันสลับใช่ไหม ตัวกลางมันสลับนะ ตัวนี้นะครับสลับสลับที่กันก็ใช้สูตรนี้แหละ อันเดียวเนี่ยนะ ใช้ได้ทุก ทุกขนาดนะครับตั้งแต่ห้าคูณห้านะสี่คูณสี่ขึ้นไปเลยนะนะครับอ้าวจะแก้ตัวนี้จะแก้ตัวนี้นะจับอย่างนี้แหละให้มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ด้านหน้าด้านบนนะ <coughs> อ้าว มองเห็นไหมสูตรเนี่ย <laughs> อ้าวนะครับ R R เล็กลงครับ บนตามสองครั้ง L เล็กลง หน้า สองครั้ง นะครับทางไหนก็ได้นะสองครั้งนะ L เล็กขึ้น หน้าสองครั้ง R R เล็กขึ้นสองครั้ง บนตามสองครั้ง R เล็กขึ้น บนตามสองครั้ง R เล็กลง บนตามสองครั้ง F สองครั้ง หนึ่งสอง R เล็กขึ้นสองครั้งครับหนึ่งสอง นะก็ <coughs> เต็มครับ เต็มนะ <laughs> ถามว่าหกคูณหกได้ไหมก็ก็ได้ด้วยนะ นะครับลองดูนะอ้าว เซตจุด นะครับ R เล็กครับ อันนี้ R เล็กนะ อ้าวอันนี้เต็มหมดนะครับ R เล็กขึ้น โทษ <laughs> R เล็กลง บนตามสองครั้ง L เล็กลง หน้าสองครั้ง L เล็กขึ้น หน้าสองครั้ง R R เล็กขึ้นสองครั้ง บนตามสองครั้งครับ R เล็กขึ้นครั้งหนึ่ง บนตามสองครั้ง R เล็กลง บนตามสองครั้ง F สองครั้ง หนึ่งสอง R เล็กขึ้นสองครั้ง หนึ่งสอง อ้าว อยู่นี่ เห็นไหมครับ มันจะเหมือนกับห้าคูณห้าเมื่อกี้แหละชิ้นกลางมันจะพลิกมาอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้สองข้างนี่ก็สลับกันนอกนั้นเต็มหมดนะ <laughs> นอกนั้นเต็มหมด มีอยู่ขอบเดียวที่มันไม่เข้ากันอย่างนี้ครับแต่มันมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ ก็เป็น parity เหมือนกันหมดเลยนะ ตั้งแต่ สี่คูณสี่ ห้าคูณห้านะครับ หกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ดไปเรื่อยๆครับ <laughs> ใช้ได้หมดนะดังนั้นสอง parity นี้ควรจำ นะควรจำนะครับ <coughs> ไปฝึกนะครับท่านใดที่มีรูบิกอ่าห้าคูณห้า หกคูณหกอยู่ในมือ สี่คูณสี่ก็ลองฝึกดูนะครับสูตรพวกนี้ใช้ได้นะ นะครับผอเทพลองเลือกมันมีเยอะเหลือเกินนะ <laughs> ก็เลือกเอาตัวที่ว่าคิดว่ามันมันง่ายหมุนง่ายนะ สบายมือนะครับเอานะจะแก้นะครับ ให้ให้สีที่ยังไม่เข้ากันนี่ อยู่อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวพร้อมนะ R เล็ก R เล็กลงครับ ยู ทู L เล็กลง เอฟ ทู L เล็กขึ้น เอฟ ทู R เล็กขึ้นสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ ยู ทู ครับ R เล็กขึ้นหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ ยู ทู R เล็กลง แล้วก็ ยู ทู F สองครั้ง หนึ่ง สอง R เล็กขึ้นสองครั้ง หนึ่ง สอง เต็มครับ นะเต็มนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ Parity สองชุดนี้นะ เดี๋ยวผอเทพอัปโหลดเข้าไปในกลุ่มรูบิกมือใหม่นะ ขออัปโหลดวิดีโอชุดนี้ <laughs> สักนิดหนึ่งนะนะครับ ก็เหมือนกับกล้องไม่ค่อยชัดเลยวันนี้นะครับ มันมัวมัวยังไงไม่รู้นะครับ เมื่อเก็บ Parity สองอย่างนี้สามสูตรนี้เสร็จแล้ว ใน อี พี ต่อไปก็จะ เล่น ห้าคูณห้าตั้งแต่ต้นนะครับ <laughs> ตั้งแต่เก็บแกนนะครับ เก็บแบบที่ใช้ความเข้าใจนะ จะพยายามให้สูตรมันน้อยที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ ขอบคุณมากที่ติดตามผอเทพนะนะครับผอเทพเล่นไม่ไม่เร็วหรอกแต่ว่า จะพยายามสอนให้เข้าใจนะครับนะมันก็ยากนะ นะครับสำหรับรูบิกที่มันมีความขนาดใหญ่ขึ้นนะครับซับซ้อนขึ้นจะทำไปเรื่อยๆครับห้าคูณห้า หกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ด มันจะไปจบที่ขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวตามผอเทพต่อไปนะ <laughs> จะพยายามทำให้ให้ได้ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ผอเทพจะทำได้นะครับ ไปจนถึง สิบคูณสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนั่นแหละ <laughs> แต่มันแพงนะรูบิกเป็นหมื่นนะครับนะขนาด นะสิบคูณสิบขึ้นไปเนี่ยราคาถ้าเป็นของมูยูหรือว่าที่มันดีๆหน่อยก็มันแพงนะต้องต้องบอกกันอย่างนั้น <laughs> ลงทุนเยอะ นะหลายท่านก็ซื้อของถูกมานะครับเหมือนอย่างนี้ครับหมุนไม่ค่อยดีหรอกนะบางทีหมุนไปมันติด <laughs> มันติดนะนะครับหกคูณหกเนี่ยแต่อันนี้ของโมยูเนี่ยมันลื่นนะครับลื่นเบานะครับเนี่ย นะครับบอกว่าเป็นแม่เหล็กไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> ข้างใน นะครับราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไปจะเริ่มเล่น ห้าคูณห้า ตั้งแต่ต้นนะครับ อย่าลืมติดตามผอเทพต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ